เอาล่ะโอเคนะครับ กลับมากับผมนะครับ Lafaello Hardcore Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Resident Evil ห้า กันนะครับ เริ่มต้นเลยให้เรากดเข้าเกมไป แล้วก็กด start เกม โอเค พอเราเข้าเกมมาได้ปุ๊บเราจะพบว่าเชวาเราของหายหมดเลยครับ เพราะว่าเมื่อวานมีคนพยายามเข้ามาจอยเล่นครับ แล้วก็ทำไม่สำเร็จนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะโซโล่เดี่ยวต่อก็ได้นะ ไม่มีปัญหาอะไรมากหรอกอืมแต่ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนว่าปืนไหนที่เรากำลังอัปเกรดให้เชวาอยู่นะ แล้วเราก็ต้องจัดการข้าวของให้เชวาสักนิดสักหน่อยด้วย ฉันเล็ง ฉันว่าน่าจะเป็นปืนนี้เลยนะ เอาให้เชวาไป แล้วก็เอาปืนป๊อกแป๊กให้เชวาไปสักอันนึง อืมเอ้ยปืนนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ ทำไมปืนมันคุณภาพมันเท่ากันหมดเลย เออ นี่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 ใช่เชวา เธอจงรับราชโองการไปซะ <laughs> แล้วก็เราจะให้เชวานี่เป็นหมอด้วยครับ อ่า เชวาเราจะได้เป็นหมอ เอ้ย อืม ลงมานี่ แป๊บหนึ่งมันไม่ยอมลงเว้ย อะไรกัน เอารวมกันไม่ได้เดี๋ยวนี้ไอ้กระป๋องสเปรย์เนี่ย เออช่างมันครับ ผมอาจจะลืมอะไรไปนิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่เป็นไร อืม ของเต็มหมดแล้วตอนนี้ เออ เราเกือบสวมชุดโกลคอร์สให้กับเชวานะครับ แต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะใช่โกลคอร์สนะ เออ ไป โอเค เริ่มเกมได้เลย กด start เอ้ย กด ready อืม เออมันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของฉัน แย่จริงๆ เอาล่ะนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำที่เออร์วิงมันทิ้งท้ายไว้ที่ part ที่แล้วนะครับ ว่ามีคำตอบที่ Chris ต้องการแทบจะทุกอย่างเลย ทั้งอูโรโบลอสทั้งคนที่กำลังรอคอย Chris อยู่นะครับ แต่ดูเหมือนว่า สายตาของคุณจอร์จเราเนี่ย เขาจะแบบว่า ไม่ไว้ใจ
This is the place he was talking about.
ครับ เฮ้ย ในที่สุดฉันก็มาถึงแล้วสินะ
That's the boat the one used to get away.
นั่น นั่นอะไรอ่ะ เหมือนจะมี เรือนี่ เออถ้าเป็นเรือแพเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องปกติสำหรับถ้ำแห่งนี้ แต่ว่าเรือที่เป็นเครื่องยนต์แบบเนี้ยมันไม่ปกติแน่ ที่นี่ต้องมีอะไรสัก
So,
อย่างเฮ้ยพวกมึงสองตัวมั่นใจนะว่าจะไปตามทางเนี่ย
you two are really going to patrol us?
ใช่
This is not just about Jill.
ขอบใจนะที่บอก
The Uroboros project as well.
เอ่อ คอย เป็นห่วงคอยช่วยเหลือพวกเรา แต่ว่า Jill อาจจะ อยู่ที่นี่ก็ได้
Yes, there's nothing I
แล้ว เราจะได้รู้โปรเจกต์เรื่องอูโรโบลอส
I will call the H Q and try to get the withdrawal order rescinded.
งั้นเดี๋ยวฉันจะกลับมา ช่วยพวกนายโดย เร็วที่สุดฉันขอสัญญาเลย
I will also try to get you back.
ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกนายตายอยู่ที่นี่หรอก ฉันจะต้องกลับ มา
Try not to get yourselves killed.
นายเชื่อใจฉันนะ อืม มึงอย่าไปนานแล้วกัน มึงรีบๆกลับมาช่วยพวกกูด้วย โอ้โห มันขับเรือไปเลยครับ แต่ก่อนจอร์จกูอยากจะส่งท้ายบอกมึงว่าก่อนที่มึงจะบอกว่ากลับมาช่วยพวกกู มึงเอาตัวเองให้รอดก่อนนะ เพราะดูท่าแล้วมึงคนเดียวอาจจะไม่รอดว่ะ ขนาดกูสองคนยังแทบปังตายเลย โอเค ตอนนี้เสียงในเกมก็อาจจะเบาไปสักนิดนึงนะครับ ว่าผมไปปรับ ผมไปปรับไมค์เอ่อเสียงทางด้านนอกไว้ซะต่ำเลย ไม่เป็นไร ก็เข้า audio ไป อืม
Come on!
เอ
Roger!
อ เสียงโอเคแล้ว
Come on!
Come on
That name Irving said,
โอ้ ที่ถ้ำแห่งนี้ก็ยังมีมรดก
Excella.
Heard it before?
ตกทอดมาอยู่นะครับเนี่ ย
That's the name of the director of Trasna's
มึงเก็บไปเชวาเก็บไป
Take it!
African division.
Do you think she could be connected to Irving?
เออ ตอนนี้นี่เชวามีหน้าที่ใหม่ ครับนั่นคือเป็น
But I don't have any proof.
ทั้งหมอแล้วก็เป็นทั้งกระเป๋าสัมภาระของ
Trasa.
Chris ครับ
There is a connection.
เปิดเรดาร์ minimap อื
What does that mean for Africa?
ม
Not sure,
Chris นี่แบบ ว่าเป็นอะไรที่สุด
but if we keep going, we're bound to find out.
ยอดมากเลยนะ พอนายเข้ามาถึงในถ้ำปุ๊บ
True.
แม่งขึ้นข้อมูลแผนที่ให้หมดเลยโดยไม่ต้องเก็บแผนที่เลยสำรวจ
Let's move.
แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยยังมีภัยอันตรายจำนวนมากอยู่ระวังตัวไว้ด้วยล่ะ นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำแม่งมาแล้ว เฮ้อไม่เป็นไรฉันใช้ปืนกล เฮ้อเฮ้ออะไรคิดจะทำอะไรรู้สึกเหรอ เชวามานี่ มานี่ดิเข้ามาใกล้ๆหน่อยสิอืมเก็บไม่ได้อ๋อของแม่งเต็มตัวแล้ว กูเก็บเอง เออคิดอีกทีนะ เชวาเอามา เออเชวามึงเอาไป เฮ้ยว้าวไม่ เมื่อกี้ฉันกำลังจะโดนรวมร่างตัวอ่อนกำลังจะเข้าสิงร่างกายฉันถ้ามันทำสำเร็จแล้วก็ Chris ก็จะเปลี่ยนร่างนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นสีขาวตาจะเป็นสีแดงเหมือนกับตอนผม cast Resident สี่นะครับจะคล้ายๆกับลีออน เฮ้ยอะไรอะ อะไรมันตังหงิดตังหงิดอะ ยิงไป โอ้หัวใครเนี่ย ท่าทางเขาจะเฝ้ามองที่นี่มานานมากแล้วนะ อืมนายเนี่ยเป็นผู้พิทักษ์ที่นี่สินะงั้นฉันอยากจะบอกว่า ฉันขอมนโดยการให้จบด่านนี้ง่ายๆโดยไม่ตายนะ เออเออเออเยอะเยอะเยอะอืมเราต้องยิงมันต้องยิงมันให้หมดเออเยอะไอ้แมงมุมไอ้เชี่ยเฮ้ยมาทำไมกันเยอะแยะเออยังยังอืดอีกยังมากันอะไรกันเยอะแยะมาอะไรกันเยอะแยะนอนหลับไปซะ <laughs> ตอนนี้ให้เชวาเก็บไปเชวาเก็บไป ตามละตามเช็ดตามล้างอะไรพวกนี้ให้หน่อยนะเชวา มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้นที่ทำได้ฉันเชื่อใจเธอเก็บไปอู้เฮ้ยไข่ได้ไข่มาแล้ว โอ้โหตอนแรกนี่ได้โกเอกตอนนี้ได้ไข่เน่าต้องเก็บครับไข่เน่านี่แบบว่าของหายาก คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเอาไข่เน่าไปขายกันนะครับเพราะมันขายได้ตังค์ดีแต่ผมไม่ขายครับผมจะเก็บเอาไว้ครับไข่เน่าเพื่ออีกหน่อยเนี่ยมันจะกลายเป็นไข่ช็อกโกแลตนะครับอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมีคนเชื่อขึ้นมายุ่งเลยเราเอออันนี้เป็นแปลกันเอาเองแล้วกันนะครับขี้เกียจมานั่งอ่านอ่านไม่ทันด้วยแถมแปลมั่วอีกต่างหากที่นี่มันอารยธรรมโบราณใต้ดินงั้นเหรอเอ้ยไม่ใช่ใต้ดินตอนนี้อยู่ในถ้ำนี่อารยธรรมโบราณในถ้ำพูดถึงอารยธรรมโบราณแล้วก็ต้องมีชนเผ่าสินะพูดถึงชนเผ่าแล้วก็ต้องนึกถึง ไอ้พวก ไอ้พวกหน้าปลาดุกอะนะครับ เดี๋ยวเรามี โอกาสได้เจอพวกหน้าปลาดุกแน่
I never knew such a place existed here.
ไม่ได้มีโอกาสได้เจอมึงได้เจอแน่
Looks like there's been some recent activity.
แต่ ถ้าพูดถึงพวกหน้าปลา ดุกไอ้พวกชาวบ้านอะไรพวก
I hope Irving is telling the truth when he said he'd find answers in this.
นั้นแล้วใช่ไหมล่ะ ตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่า ถ้าที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนศูนย์วิจัยอะไรสักอย่างอะ พวกทหารของหรือว่าคนดูแลเนี่ย
Roger. Okay.
มันจะไม่เก็บพวกเอ่อชาวบ้านเลยเหรอ เพราะตอนนี้พวกชาวบ้านเรานี่คลุ้มคลั่งไปหมดแล้ว ยังนอกจากพวกเดียวกันแล้วฆ่าหมดอย่างเงี้ย เออ ช่างเถอะเกมมันอาจจะซับซ้อนนิดหน่อยนะ แต่ก็ต้องต้องเข้าใจเกมไว้มานี่เก็บไป อืม เฮ้ยในถุง ในถุงนี้มีอะไรอยู่ ฟันไปไม่มีอะไรด้วย อย่าอย่าไปยุ่งครับ อย่าไปยุ่งกับเขาปล่อยเขานอนไป
I see you need a hand.
เชื่อว่ามันหนักมากเลยนะ ช่วยดันหน่อย อู้ทองทองทอง ทองทำไมมันเก็บได้ทีละหนึ่งร้อยบาทเองวะ ทองเยอะขนาดนี้มันต้องมากกว่าหนึ่งมากกว่าหนึ่งพันแล้วอย่างเงี้ย เออ แค่เหรียญทองแท้หนึ่งเหรียญนี่ก็ปาไปเท่าไหร่แล้วที่ประเทศไทย ใช่ป่ะ เออ ได้เพชรสีเขียว เพชรตาแมว ตรงนี้นี่มันอะไร เออเชวา มึงเดินนำเลยเหรอ นั่นไงมาแล้วไอ้พวกหน้าปลาดุก อะไรเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยโอ้มันมีแรงดันหินด้วย เฮ้ยตุ้ม โอ้ ตายจริงสองคนนี้ต้องแยกทางกันแล้วเหรอเนี่ย
Chris,
Chris
are you okay?
มึงโอเคป่ะ เงียบ Chris ไม่ตอบครับ มานี่ Chris ตอบว่ามานี่ มีคนถาม Chris ว่าโอเคไหม Chris ตอบมานี่ จุดอ่อนของมันอยู่ที่ขากระสุนปักเข้าแล้วเราก็วิ่งไปเลย อู้เฮ้ยไม่เล่นระเบิดไว้ไอ้นี่ โอ้อ้าวน่าอยู่อ่ะ อู้ help me help me help me เชวาเชวาเชวามึงยืนทำอะไรอยู่วะเชวามึงอ้า ไม่นะลุงงี้ไม่น่าติดในตัดรีบวิ่งเลยลุงงี้น่าจะค่อยๆเดินมาถ้าค่อยๆเดินมาเนี่ยโอกาสรอดจะสูงกว่านี้นะครับนะ อะไร อย่าบอกนะฉันเก็บไข่เน่าแล้วแม่งปลดล็อกอะไรได้เนี่ยสิบห้า จี ไปไปไปเชวาแกนี่มันไม่ได้เรื่องเลย ฉันเลยไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมนอกนอกจาก Chris แล้วคนอื่นถึงเป็นคู่หูให้แกไม่ได้นะ ไปกด skip ไปฉากนี้เราดูไปแล้ว
Chris, are you okay?
กูโอเค อือฮือ ยิงแม่งเล่นซะหน่อยหมั่นไส้ เดี๋ยวศัตรูจะเริ่มมาแล้วสินะผมขอใช้ปืนถนัดเลยแล้วกัน หนึ่งนัดเท่านั้น หนึ่งนัดเท่านั้น อะไร อะไร หลบได้อะไร พอใช้ปืนถนัดแล้วเกมมันก็จะดีขึ้นเออยิงที่แขนก็ตาย นี่นะ อู้เมื่อกี้เก็บของก้มหลบพอดี ยิงไปโอ้โหถึงกับปลิวเลยครับตัวปลิวกันเลยทีเดียวเนเคียบ เฮ้ยโอ้ข้างบนเยอะข้างบนเยอะมีมีอีกมีอีก เออมันแปลงร่าง เอ้ยหลับไป นอนหลับไปซะ นะครับเอออะไรอืม ไม่รู้ครับขึ้นไอคอนอะไรให้กดแล้วต้องกด เฮ้ย เฮ้ยอะไรเมื่อกี้นี้หลบคิดว่าจะหลบพ้นเหรอเฮ้ย อืมนอนหลับไปไม่ใช่นอนหลับไปกระเด็นไป ถ้าถามว่ากระเด็นไปไหนก็จะไปไหนก็ไปเออ อู้ อู้สู้สู้ ปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่มีสภาพรุนแรงมากฉันก็ไม่ค่อยอยากจะใช้มากนักหรอกนะแต่ว่ามันจำเป็น เชื่อว่าเดี๋ยวเข้ามันหนักนะคลิปคนเดียวไม่มีแรงเหรอ ดูเหมือนว่าจะไม่มีโอ้มีทั้งเพชรมีทั้งทองต้องอย่างนี้เชวาเขาเป็นพวกชอบเล่นกระสุนเล่นระเบิดครับเพราะฉะนั้นเชวาจะไม่สนใจพวกข้าวของเงินทองอะไรพวกนี้นะครับไม่เหมือน Chris ครับเป็นพวกวัตถุนิยมนะเจ๊ะ อะ ตรงนี้มีอะไรอีกไหมเฮ้ย โอ้โห ดูเหมือนว่านายอยากจะให้ใครมาเอาเต็มทีแล้วสินะงั้นฉันขอไปเลยแล้วกันนะ การทำมัมมี่ของที่นี่เนี่ยมันห่วยแตก มัมมี่ที่ดีอ่ะต้องถูกพันแผลรักษาร่างไว้เป็นอย่างดีแต่มัมมี่เมื่อกี้มันอะไรกันเนอะมีใยแมงมุมขึ้นด้วยนะเว้ย ทำไมตรงนี้มันดูสีมันดูเด่นๆกว่ารอบข้าง มันไม่มีเงาไม่มีอะไรเลยเออมันมีเงาจากไอ้นี่มากระทบอยู่เราไม่ไว้ใจครับเราเราต้องยังไงก็ไม่ได้สินะช่างเหอะอะไรจะเกิดก็เกิด เฮ้อข้างในไม่มีอะไรเลย ฮึมอ้า กดทันบังเอิญ ความบังเอิญนี่แหละ ทำให้เราได้มาพบกัน อืม วิ่งมาทำไม ยังชอบดื้อเจ้าพวกนี้นะครับฮะยังไม่มีอะไรเหรอ เฮ้ยเราต้องช่วยเชวาหน่อยแล้ว เออ แล้วเราก็จัดการไอ้พวกหน้าปลาดุกไปอีกแล้วนะครับเออจะทำอะไรเมื่อกี้นี้ ถ้าจะมีใครได้ตลบหลังเชวามันต้องเป็นฉันนะจ๊ะเอ้ยไม่ใช่เอ้ยถูกแล้วนี่ เราตลบหลังเชวาครับเออ เชวาอ้าวประตูเปิดพอดีเลย โอ้ข้างล่างมีอีก อืมมันต้องแบบนี้สิ การต่อสู้อ่ะแห่กันมาเยอะๆเลยฉันสู้ไหวอยู่แล้ว รอบนี้ฉันไม่ประมาทเหมือน เหมือนตอนที่ตายไปเมื่อกี้แน่ เชวาเมื่อกี้ฉันโอ้โหเฮ้ย ไฟแม่งน่ากลัว อืมเยอะ เยอะเหรอ ขอโทษด้วยนะจ๊ะพวกแกเนี่ยเฮ้ย โหมันหลบได้ด้วยโหดโหดโหด เจอมอนโหดครับกระโดดหลบกระสุนเชื่อว่าอย่าเพิ่งเป็นไรนะ อ่าแค่นี้พอที่เหลือเก็บไว้ใช้ต่อปีหน้า อืม เออหลบเหรอหลบไม่พ้นหรอก ปืนเนี่ยจะเพิ่มประสิทธิภาพการเล่นเกมของ Chris ไม่ต้องไม่รู้กี่เท่า อืม ใช่ปะเอาปืนมายืมหน่อย
Okay.
เร็ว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 
Use this.
เดี๋ยวคืนให้ ซูมเข้าไป แล้วเราก็ ยิงเอาละเชวาขอบใจ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเปลี่ยนปืนไม่ได้โอเคโอเค แล้วทำไมเอาคืนให้เชวาไม่ได้รู้แล้ว มันไปยืนอยู่สักใกล้เลยจะคืนยังไงเอาเอาไป
Thanks.
อืม ฉันน่ะไม่ถนัดใช้ปืนสไนหรอกนะเพราะมันต้องซูมเล็งยิงอะไรไม่รู้เยอะแยะ ดียิงไป พวกแกเนี่ยฝึกกล้ามเนื้อขามาได้ยังไงกันถึงได้กระโดดได้กันได้สูงขนาดนั้นเวลากระโดดกันแต่ละทีกระโดดก็สูงสูง อืม โอ้ยิงโดนโล่เออยิงโดนก้นโอเค เรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรยากเลยใช่ไหมล่ะ เก็บตังค์แต่ว่าเก็บมาไม่ดีครับความโลภเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับแต่เป็นสิ่งที่ควรมี เชื่อว่าเชื่อว่าไม่ใช่ดันหน่อยคนเดียวดันไม่ได้แล้วใครไม่โทรศัพท์มาวะ ใครวะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมขอแยกสคริปต์แป๊บหนึ่งนะครับ เอาล่ะโอเคครับกลับมาต่อกันเลยดีกว่าเมื่อกี้นี้ขออภัยจริงๆนะครับที่อยู่ดีก็กด skip ไปแบบไม่มีเหตุไม่มีผล เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมีเหตุผลเดี๋ยวเมื่อกี้นี้ไปรับโทรศัพท์อ่า ก็พอดีมีคนเรียกไปเอาของกินนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ของกินวางอยู่ข้างๆผมจะติดในตับในการ cast แล้วผมจะไม่สนใจอะไรแล้วนะครับ แล้วต้องขออภัยด้วยนะครับที่มันจะทำให้เกมเนี่ยไปเร็วขึ้น นะครับเราเราเราจะรีบเล่นเราจะรีบเล่นเราจะรีบจบเพราะผมหิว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 เร็ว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 เชื่อว่ามึงวิ่งช้าทุกทุกงานเลยเชื่อว่าเรียกไม่เคยมาเลยเชื่อว่าเชื่อว่าเร็วเร็วเอาเอามองมองมองไม่ต้องมองอะไรวิ่งมาเลยเชื่อว่าอืมอ่ามาถึงแล้วเชวาแล้วทำหน้ามีความสุขด้วย เออแป๊บหนึ่งขอกินน้ำหน่อยคอแห้ง <coughs> เออ ไปวิ่งต่อหึ นี่มันกับดักนี่ทำไงดี Chris วิ่งสิครับถามแปลกๆโอ้ยมันมือมันมือ เอาตรงนี้ไม่ค่อยอยากเล่นด้วยโอ้ยกดทันไหมโอ้ยยังทันอยู่ยังทันอยู่ เร็ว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 โอ้โหมันจะขึ้นปุ่มอะไรไหมกดมาเนี่ยขึ้นมาแต่เดี๋ยวโอ้ยกดทันกดทันกดทัน อืมวิ่งต่อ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  จะทันไหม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 ไม่ทันไม่ทันไอ้ทันสิทันทันโอ้กด X คราวนี้เป็นปุ่ม X แล้วก็มีปุ่มอะไรกด X กด แอล สอง อาร์ สอง พร้อมกันโอเค Chris เร็วเข้าฉันมาจะช่วยแล้ว Chris ขึ้นมาเร็วระวังวิ่งต่อวิ่งต่อเฮ้อ ฮือ อืม กึ่งกึ่ง ยืนเท่ แน่นอน มันขึ้นอยู่กับความโชคดีด้วย เชวาเร็วเข้าเร็วเข้าเชวาเร็วเข้ากึ้งเออฟิน เปิดประตูหินโอ้แล้วเมื่อไหร่จะจบด่านมันเนี่ยคงอีกสักพักใหญ่ๆเลยสิท่ากว่าจะจบดูแล้ว ใครกันเป็นคน สร้างบันไดแบบนี้เนี่ยอยากรู้จังเลยที่บ้านไม่ต้องว่างมากแน่ <laughs> มานั่งสร้างกลไกแบบนี้ โอ้โหตรงนี้แม่งยาวซะด้วยสิ งั้นก็ต้องรีบเล่นนิดหน่อยแล้วก่อนที่สภาพร่างกายจะไปไม่ไหว <laughs> เราวิ่งมาทางนี้ทางนี้ทางนี้เออวิ่งไปวิ่งไป แล้วเชวาวิ่งตามมาโอ้โหเชวาวิ่งช้าอีกแล้วเฮ้ยปืน เจอปืนใหม่ อืม ฮะตรงนั้นตรงนั้นไปได้หรือเปล่าดึงได้หรือเปล่า โหดึงไม่ได้ครับตายแล้วหลงทางอีกแล้วฉัน ทำไม ทำไม ดูเหมือนว่า มันจะยากกว่าที่คิดไว้นะหรือเปล่า อ๋อนี่มันเป็นทางหลอกนี่กำเลยได้วิ่งอ้อมสองสามทีเลยไม่เป็นไร เรื่องวิ่งอ้อมอ่ะชักจะเริ่มชินซะแล้วสิ <laughs> เชื่อป่ะมึงรออยู่นี่แหละ เอาไปนัดหนึ่ง เพื่อความหมั่นไส้ เชวานี่เป็นผู้หญิงที่หนังเหนียวมากเลยนะครับโดนยิงแล้วไม่เป็นไรเลยนะครับ เออ ตอนนี้ทีวีฉายเรื่องอะไรอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้ครับเกิดไม่ทัน เป็นเรื่องเด็กโง่ๆคนหนึ่งกำลังขึ้นเตียงครับ แล้วก็พ่อเขาก็เดินมาพ่อก็ทำหน้าดุดุมากด้วย โอเคครับช่างมันช่างมันโอ้เด็กนี่เนียนนอนไปเลยครับปิดปิดทีวีดีกว่าไม่มีสมาธิเล่น อืมปิดทีวีไป ฮะ เอาล่ะ จะเกิดอะไรขึ้นเออคอหัก หุ่นคอหักพอคอหักเสร็จปุ๊บเหมือนจะโดนดึงเข้าไปข้างในครับ โอ้แล้วก็ลงไปข้างล่างหลังจากนั้น กลไกก็จะทำงานใครเป็นคนวางกลไกวะ โหทำไมต้องวางให้ซับซ้อนด้วยใช่ไหมคุณจอยฮะเก็บเพชร สีน้ำเงินด้วย อืมแล้วเราก็ไงต่อ ให้เราเดินมาทางนี้นะ โอ้โอ้ โหมันปิดหมดเลยอะแสดงว่าต้องวิ่งไปอีกทางหนึ่ง minimap ก็ไม่ค่อยจะดูด้วยสิครับเล่นเกมนี้มัวแต่มองมันผ่านไม่ได้แบบดูแบบจริงๆจังๆอะนะ ให้วิ่งมาทางนี้แล้วก็จะต้องมีบันไดรับเราอย่างแน่นอน โอ้ไม่มีบันไดหรือเปล่าอยู่ด้านข้างแน่ นั่นไงบันได โอ้เขาต้องใช้หินสีด้วยนะ นี่ไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเขียวหรือสีน้ำเงินเนี่ยก็ทำมาได้ปราณีตมาก เชื่อว่าเชื่อว่าเร็วเข้าเชื่อว่า เชื่อว่าวิ่งเร็วๆดึง ดึงโอ้โหเป็นหัวกะโหลกด้วย เออคอหักแล้วพอคอหักเสร็จปุ๊บก็โดนดึงเข้าไปข้างใน แล้วกลไกก็จะทำงานต่อ อืมยังไม่มีอะไรมากสินะตอนนี้ เฮ้อ อ๋อ แล้วตรงนี้ก็จะทำงาน นี่กลไกทำงานหลายชั้นเป็นไง ใครไม่เป็นคนวางระบบ <laughs> อย่าเอ้ยมันต้องเป็นหัวหน้าชนเผ่าดิเขาพูดถึงหัวหน้าชนเผ่านี่เราเป่าหัวไปยัง มันอาจจะเป็นในพวกที่ใส่หน้ากากก็ได้ แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาก็ร้องว่าเบ๊เบ๊เบ๊แน่นอน เอออะไร หน้ามันแห่มากันแล้ว พูดถึงหัวหน้าชนเผ่าแม่ง และหน้ากากมันก็เหมือนเหมือนกันหมดทุกตัวเลยด้วย อืมโอ้เยอะเยอะ เยอะไปก็เท่านั้น เออหัวแตก <laughs> นี่เจ็บไหมล่ะ เฮ้ย เฮ้ยระเบิดอู้ วิ่งไปเลยดีกว่า เมื่อได้ยืนอยู่เฉยๆเดี๋ยวเป็นเป้านิ่ง อืมอันนี้จริงคิดอีกทีไม่ต้องวิ่งก็ได้นะ ไม่ต้องวิ่งมันก็เข้ามาหาโอ้มีแทงหอกรัวๆด้วย อืม แกมี skill ใหม่แล้ว เออจะทำอะไร แล้วมาใส่หน้ากากอะไรของมันวันนั้นฮะเป็นรูพุนเต็มไปหมดเลย เออ อืม กระเด็นไปนอนหลับไป เอ๊ะใครยิง ผมรู้แล้วใครยิงไอเชวาแน่เลย เชวานี่รู้สึกว่าจะมีปัญหากับผมเนี่ย อืมยิงไป อะไรอยู่ข้างบนน่ะ ยิงล่วงลงมา แล้วก็วิ่งขึ้นไปเก็บ มันคืออะไรอ่ะ อยากรู้ อยากรู้ อยากเห็น อืมโอ้มันคือเพชรสีส้ม สีส้มสดใส แล้วข้างบนนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ไม่มีอะไรเลยครับ สรุปคือเราขึ้นมาเพื่อเก็บเพชรหนึ่งก้อนครับ แล้วเราก็ยิง อู้มันหลบได้ด้วย แล้วมันระเบิดอะไรมันเยอะแยะเต็มไปหมดเลย เออยิงไป ยิงไป เจ้าพวกนี้นี่มีกล้ามกันเป็นมัดๆเลยนะเนี่ย อืม แข็งแรงกันสินะ แต่ก็ไม่สามารถแข็งแรงพอที่จะรับลูกกระสุนของฉันได้หรอก เฮ้ยวิ่งไปวิ่งไป แล้วก็เตรียมกระโดดกระโดด กระโดดเลย กระโดดเสร็จแล้วไงต่อครับ ให้เราวิ่งไปทางนี้ เฮ้ย เฮ้ย มันยิงมาแล้วเออ ฉันน่ะแค่บาดเจ็บแต่แกน่ะเสียชีวิต แล้วชนเผ่ามีกระสุนอยู่ในตัวได้ไงเนี่ย เพิ่งจะสังเกตเห็นนะเนี่ย ชนเผ่ามันพกแมกกาซีนกระสุนวิ่งไปวิ่งมาหรือไงกัน พอเราฆ่ามันได้เสร็จปุ๊บก็ drop ของ อืมช่างเป็นอะไรที่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนจริงๆ ฮะ ให้เรากดปุ่ม B แล้วก็ตะโกนเรียกเชวา มาแล้ว เชวา เชวา แล้วเชวาก็จะดึงตามครับ พอดึงปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นคือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ๋อ มีมีมี คอหุ่นก็จะหัก แล้วหุ่นก็จะโทรเลื่อนเข้าไปข้างใน อืมทำให้บันไดเนี่ย ลดลง พอบันไดลดลงแล้วไงต่อ เราก็จะกด skip เลยครับ คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ ผมมั่นใจ ให้เราวิ่งมาทางนี้ เฮ้ย อันนี้รูปปั้นแขนมันหักเหรอ แขนมันหัก ไม่เป็นไร ผมมั่นใจครับ เราต้องมีทางแก้ เพราะว่าอีกอันนึงน่าจะอยู่ข้างล่างแหละ ไม่งั้นบันไดมันจะลงไปทำเบื้อกอะไรนะครับ ใช้คำว่าเบื้อกครับ เรารักษามารยาทนิดนึง จริงๆจะใช้อีกคำหนึ่งนะ แต่มันไม่ได้ หรือเปล่าวะ เล่นมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะมารักษามารยาทคงไม่ทันแล้วล่ะครับ เกมนี้มันต้องแบบว่าบิวอารมณ์คนดูครับ มันต้องใส่อารมณ์ลงไปตอนเล่นอะไรยังไงอย่างนี้ ไม่งั้นจะไปมันอะไร เร็วเร็วสิ เชวา มึงอย่าเพิ่งสู้กับมัน ดึงเลย ดึงเลย เชวา ดึงเลย ดึงสิโว้ย เชวา อืม แค่นั้นแหละ ไม่ใช่เรื่องยากเลยสินะ พอดึงเสร็จแล้วไงต่อ คอก็จะหักครับ สองอันติดเลย แล้วก็จะโดนดันเข้าไปข้างใน พอโดนดันเสร็จปุ๊บ ก็จะมีสิ่งเกิดขึ้นตามมา มีหีบสมบัติวางอยู่แต่เราไม่สนครับ ทำให้บันไดลดลง อืม พอบันไดลดลงแล้วไงต่อ ให้เราหันหลังมา เยอะ อย่าไม่ เอื้อ มันจะรวมร่างกับฉันแล้ว เชวา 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 ช่วยด้วย โอ้โห เฮ้ย โอ๊ย อื้อหือ ยิงมันก่อน ไหน มาอีก โอ๊ะ มันยิ้มใส่เรา มันเยอะ มันเยอะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนปืนก่อน อ่า เชวา มาก็ไม่ทันแล้วล่ะ โอ้โห พาเพื่อนมาด้วย เชวา ไม่ช่วยแล้ว ยังมาเป็นภาระอีก เธอนี่มันสุดยอดจริงๆ ข้างในอันสีแดง ตอนนี้เขาจะใช้หินสีแดง เขาใช้สีอะไรในการทาอยากรู้จังเลย หินสีแดง เชื่อว่า เร็วเข้า เชื่อว่า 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 ดึงเลย พอดึงปุ๊บก็จะมีสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาครับ มีอะไรเกิดขึ้นตามมาหลังจากที่หุ่นคอหักแล้วโดนดันเข้าไปข้างใน บันไดก็จะเลื่อนขึ้น วู้ ไปจนถึงชั้นบนสุด และแล้ว Chris และเชวาก็สามารถแก้ปริศนาบันไดได้อย่างสำเร็จ เสร็จสิ้น เก็บเพชรตาแมวมา ฮะ เยอะ เยอะ มากันทำไมเยอะแยะ เออ นี่หัวแตกไปซะ ลูกเยอะ ลูกเยอะ อืม คงไม่มีอะไรสินะ วิ่งกลับ ฮะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มึง มึงยังไม่ตายเลยเนี่ย แถมตามมาถึงนี่ด้วย โห ความแค้นของสัตว์นี่มันช่างน่ากลัวจริงๆเลย ตีงูต้องตีให้ตาย เออ เออ จะทำอะไร อย่านะ อืม รับไปนัดหนึ่ง รับไปสองนัด ฮะ โดนไปสองนัดตายเลย กำ ตายเลย แล้วแล้วฉันก็สามารถพิชิตมันได้ ได้เพชรตราค้างคาวมาหนึ่งอันครับ ตรานะครับ ไม่ใช่ตา ค้างคาว มันเป็นค้างคาวผสมอะไรนะ ลืมไปแล้ว ผสมปูใช่ปะ แล้วก็ตรงก้นอีกผสมตัวนิ่มครับ ถึงจะบอกว่าตัวนิ่มนี่ แต่ว่าตัวนิ่มเนี่ย เป็นสัตว์ที่มีเปลือกแข็งแรงมากเลยนะครับ สามารถที่จะขดตัวเป็นก้อนแล้วก็กลิ้ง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 ได้นะครับ นะ ใครพยายามจอยเข้ามา ใครอะ ช่างเถอะครับ เข้าจุด checkpoint แล้ว เดี๋ยวเขาก็ได้เล่น อ้าว เขาออกไปแล้ว ไม่เป็นไร เอะ ไม่ครับ เขายังพยายามต่อ เชวา เข้ามาเร็ว เร็วเข้า เชวา นายเป็นใครนายเข้ามาทำไม นายเป็นใครเข้ามาตอนฉันกำลัง cast เกมอยู่ นายนี่มันช่างสุดยอดมาก นายมีอาวุธอะไรบ้าง อย่าบอกนะว่านายมีแค่นั้นจริงๆเหรออ๋อเขาเอาอาวุธออกแล้ว อืมให้เราเปิดขายเพชรไปหมด เรามีโอกาสขายของเราต้องขายของ อืม เหมือนกับว่าเพื่อนของเรากำลังรออะไรบางอย่างอยู่นะครับ ปล่อยเขาไปครับ ไม่ใช่เรื่องของเรา เราขายของต่อครับ เอ๊ะอะไรอะโห ด่านนี้เพชรเยอะพอสมควรเลย โอเค โอเค ด่านนี้ โอเคอยู่ อืม ไป เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องขายเพชรตาค้างคาวก่อนครับโอ้ขายต้องหมื่นนึงแน่ ไปครับ เราจะกดโอเคครับ กด ready ครับ สร้างความกดดันใส่เพื่อนเราครับ เพื่อเราจะได้รับแรงกดดันจาก ห้าสิบห้า วินาทีที่นับถอยหลังครับ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็รีบทำซะ ขอดื่มน้ำหน่อยนะครับ งั้นผมจะจะ skip ดีไหมเนี่ย ไม่ skip แล้วกันนะครับ ผมกับท่านผู้ชมเนี่ย จะดูกันครับว่าเชวาคนใหม่ของเราเนี่ย เขาจะเล่นเกมเป็นยังไงครับ เราจะดูเขาครับ วันนี้ เขามีกระสุนปืนปอกแป๊กอยู่ห้าสิบนัด เขามีปืน shotgun ระดับสูงอยู่หนึ่งอัน ไม่ใช่ระดับสูงระดับกลาง อ้าวเขาพร้อมแล้วครับ เออ ไงไปไหนต่อ เฮ้ย
The preparations are almost complete.
แน่นอน มันเป็น เรื่องที่ง่ายมากในการรักษา
Then we can leave.
Good.
คุณนะนะ ดีมากเลย การทำให้คุณเนี่ย แข็งแรง <laughs> จิบหนึ่ง อาจจะเจ็บสักหน่อยนะ และหลังจากนี้ เจ็บขึ้น อีก
You know, I was surprised Las Plagas was such a success.
แต่ฉัน รู้นะว่าถึง คุณจะเจ็บยังไงอ่ะ คุณก็ทนได้
When you first arrived, I had my doubts.
ฉัน เชื่อมั่นในตัวคุณนะจ๊ะ
And now Ouroboros is complete.
อุโรโบลอสจะสำลิดผล
Your position at Tricell is secure.
เธอเองก็ฉลาดเหมือนกันนี่
Oh,
โอ้
I have my eyes set on something much
ฉันชอบ ผู้ชายมาดเข้ม แน่นอน
bigger.
แววตาของคุณเนี่ย สะท้อนถึงโศกนาฏกรรม
You'll be needing a partner, right?
ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่นาน
Someone suitable to join you in your new world.
คุณจะ เป็น คนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใบใหม่
I believe I've proven I'm worthy,
และฉันจะอยู่เคียงข้างคุณ
haven't I?
ตลอดไป หึ
Perhaps you have.
ขอบใจนะที่บอกแต่ว่ามันไม่ได้หรอก <laughs> บี เอส ดับเบิล เอ กำลังมาที่นี่ครับ ไม่ใช่ ครับสิ
It appears your old friend, Chris Redfield, has come to pay a visit.
มาที่นี่เฉยๆ ดูเหมือนว่า Chris เรดฟิลด์เพื่อนเก่านายกำลังมาที่นี่นะ
Do I sense concern?
แหมทำหน้าเหมือนไม่พอใจ เลยหุบปาก
The plan is in its final stages. I will not tolerate delays.
ฉันพร้อมที่จะเปิดศึกครั้งสุดท้ายกับโลกนี้อยู่ และฉันต้องใช้ความคิดเยอะด้วย ไปซะ ไปก็ได้วะ คนอะไร ไล่ผู้หญิง <laughs> ฉันเนี่ยยังไม่ตายหรอกนะทุกคน ฉันคือเวสเคอร์ยังไงล่ะ เวสเคอร์ผู้นี้แหละ ที่จะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบ เพื่อโลกใบใหม่ ฉันจะสร้างโลกใบใหม่ แกมันเป็นเพียงแค่สุนัขรับใช้ ฉันจะเป็นพระเจ้า
That right? Is
แกนะพระเจ้า ฉันต่างหากล่ะ ตายซะแก เฮ้ย
I believe I should thank respect.
ภาพย้อนอดีตนี่มันช่างน่ากลัวจริงๆ อูโรโบลอสไม่น่าเชื่อมันใส่ในนิวเคลียร์เลยเหรอ เอาล่ะครับมันก็จบด่านกันแล้วนะครับ เพื่อนเราก็ได้สกอร์สูงทุกอย่างไปนะครับงั้นก็ To be continue เจอกัน part หน้าแล้วกัน บ๊ายบาย